สวัสดีค่ะ พบกับ CHIM Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมา แนะนำกระเป๋าที่เราใช้อาจจะเอามาให้ดูไม่ครบทุกใบนะคะ แต่ว่ากระเป๋าอ่ะคือสิ่งที่ตอบโจทย์เราก็คือว่าเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวกขนาดเล็กใบเล็กๆนะคะ เป็นแบบ cross body หรือว่ากระเป๋าสะพายข้างนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนแรกอะค่ะมีชาวไอคีซึ่งใช้มา 4-5 ปี แล้วก็น้องปลดเกษียณไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าหนังลอก ก็เลยต้องเสียสละบริจาคไปแล้วค่ะ มาแนะนำใบแรกนู่นค่ะสีเทานี่ กระเป๋าใบนี้ค่ะจาก IG Perota อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ค่ะ ซึ่งใบเนี้ยเบามาก คืออันเนี้ยข้างในอ่ะไม่ได้ใส่ของอะไรไว้นะคะ เป็นอย่างนี้โล่งๆ คือมีซิปข้างใน ชั้นเล็กอยู่ ชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นแบบช่องใหญ่ จุของได้เยอะ ดูจากขนาดด้านข้าง จุได้เยอะ ใบจริงใหญ่มากไหม ไม่มากนะคะกำลังดี พลิกดูสิ คือเป็นแบบ คือมันเรียบอะคือเราเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่แบบเรียบๆ ไม่ต้องมีดีเทลอะไรเยอะมากมาย สายก็คือปลดออกได้นะคะ ตรงนี้ปลดสายได้ ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากคล้องใช่ปะเราก็ปลดสายออกไป ปลดสองข้างแล้วก็ของแทนอย่างนี้นะคะ หนังก็คือเป็นหนังเรียบเลย หนังนุ่ม ชอบใบเนี้ย ใบนี้เราซื้อใน Shopee นะคะ มีอยู่3สีนะ มีสีดำ สีครีม แล้วก็สีเทา เลือกอยู่นาน สุดท้ายได้สีเทามา ซึ่งราคาจริงอ่ะ 1,650 แต่ว่าเราซื้อ 1,150 ลดไป 500 บาทนะคะ ใบเนี้ย รุ่นเนี้ย ซื้อมานานแล้วใช้มา 4-5 ปีแล้วนะคะ ใบที่2 2 ครบ 3 นี่ 2 ใบนี้น้องมาพร้อมกันนะ นี่ค่ะ เป็นของ Coziibag เห็นไม่เต็ม เอาทีละใบก่อนละกันเนาะ เอาอันนี้ก่อน รุ่นนี้เป็นรุ่น All Day นะคะ มีสีให้เลือกเยอะแบบเยอะมาก คือแบบมีสีครีม สีเบจ สีดำ สีขาว สีแดง สีมันเยอะมากจนเราเลือกไม่ถูก เราก็เลยเลือกเป็นเบสิกสีดำมา คือใบเนี้ยใช้ทุกวันเลย กับของ คือจุของได้เยอะ ใบเนี้ย แต่ว่าอาจจะมีปัญหาตอนช่วงแรกๆที่ใช้งาน เพราะว่าซิปคือด้วยรูปทรงของเขาอะมันเป็นครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้รูดอะรูดปิด รูดยากนิดนึง อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ใส่ของได้ด้วย นี่นะคะ เป็นซิปสีทอง ซึ่งของ Cozy อะ เขาบอกก่อนว่า no sponsor นะคะ สายสะพายของ Coziibag นะคะ เขาจะให้มาด้วยกันอยู่2แบบ ก็คือแบบเป็นสายที่แบบ เป็น เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย กับอีกอันนึง ซึ่งยังไม่เคยใช้เลย เป็นแบบสายใหญ่ เพราะว่ามันถอดออกได้นะคะ ตรงเนี้ย ก็คือถอดออกเปลี่ยนสายได้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ถอดออก แล้วก็เปลี่ยนมาใช้อีกแบบ มันก็จะให้คนละอารมณ์กันนะคะ มันก็น่าจะออกแนวแมนๆหน่อยนะคะ เป็นสายอันใหญ่ หรือว่าจะไม่ใช้ก็ได้ ใช้เป็นแบบถือเอา คล้องแขนเอาอะไรอย่างเงี้ย นี่นะคะ ซึ่ง Cozy อ่ะเราชอบมาก เพราะว่าเขาอ่ะให้ถุงผ้ามาด้วย นั่นแหละ อ๋อ ที่ชอบมากกว่านั้น ที่เราบอกว่ามาคู่กัน เพราะว่าคือเขาอะจัดโปรโมชั่น จัดโปรบ่อยมากในไลฟ์ Facebook นะคะ ซึ่งตอนนั้นเราอะ คือหลงเข้าไปดู เป็นแบบ1แถม1 ซึ่งเราว่ามันคุ้ม ก็คือจ่ายใบที่แพงที่สุด แล้วก็อีกใบก็คือเป็นใบแถม คือเขาก็จะมีบอกว่าแบบรุ่นไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่เราเลือกนะคะ เราก็เลยได้คู่นี้มา รุ่นนี้เป็นสเตลล่าค่ะ รุ่นไหนแพงกว่ากันเหรอ รุ่นนี้แพงกว่า รุ่นนี้นะคะ เป็น 1,700 1,790 อันเนี้ย 1,690 เราคือจ่ายในราคา 1,790 แล้วก็คือได้พวก2 คุ้ม แล้วทีเนี้ยก็คือแบบเลือกสีได้ด้วยไง แล้วตอนแรกนะ คืออันเนี้ยสีดำคิดว่าเอาสีดำเพราะว่าสีมันเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรเลย เลือกดำมา ส่วน รุ่นเนี้ยค่ะ คือ สีก็เยอะเหมือนกัน แล้วตอนแรกอะเล็งสีพีชไว้ ออกโทนแบบส้มๆชมพู แต่พอมาแบบ ได้รับของจริงๆอะมันออกไปโทนแบบแดงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราไม่ค่อยชอบก็เลยขอเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแทน แล้วก็ร้านก็ใจดีนะคะ ร้านก็เปลี่ยนให้ ซึ่งแบบน่ารัก โอ้รุ่นเนี้ย ใช่ น่ารักมาก รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ ถอดสายได้ ถอดสายออกได้ ถือเอา แล้วก็มีอันนี้ให้ มีสายแบบหนาให้อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม่ชอบสายอันนี้ ซึ่งเราชอบสายแบบนี้มากกว่า ส่วนตรงตัว หูหิ้วตรงนี้นะคะ ถอดออกได้ด้วยนะคะ มันจะมีหมุดอยู่ตรงเนี้ย สามารถถอดออกได้ มันก็จะแบบหายไปปุ๊บ ล้นๆอย่างเงี้ย ข้างในมีความสวย เพราะว่าดูลูกเล่นของเขา โฆษณาเขาจังเลย สปอนเซอร์ก็ไม่ได้แล้วเนี่ย นี่เห็นปะความสวยงามของเขาแล้วก็คือมันจะมีแบบเป็นเหมือนกำมะหยี่ตรงเนี้ยมันสวย คือรุ่นเนี้ยสีดำก็สวยนะคะ สีดำก็สวยเรา แต่ว่าใบนั้นเราซื้อสีดำไปแล้วไง ก็เลยเอาสีนี้มาแทน ข้างในเป็นช่องใส่ของอย่างนี้ค่ะ มีล็อกนี้ แล้วก็มีล็อกที่เป็นซิป แล้วก็เป็นล็อกใหญ่ๆ ล็อกหนึ่ง แต่ สองแบรนด์แล้วนะคะ แบรนด์ถัดมาค่ะ กระเป๋าแบบน่ารักน่ารัก มากระสาย คือทุกอันจะมีสายห้อยคล้องกระเป๋านะคะ ไว้แบบคาด สะพายข้าง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยสะพายข้างเท่าไหร่อะค่ะ อันนี้นะคะ เป็นของขวัญจากเพื่อนๆที่ให้มาขอบคุณนะคะ อยู่กับเรามาน่าจะ 2-3 ปีแล้วค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะเพื่อนก็ถามแหละว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญก็เลยบอกว่าอยากได้กระเป๋า แล้วทีเนี้ยก็ส่งแบบไปให้เพื่อนช่วยเลือกว่าแบบไหนสวยอะไรเงี้ย เพื่อนก็เลือกเป็นรูปแบบนี้มาให้ ซึ่งอันนี้เป็นของ สานฝันซันเดย์นะคะทำมาจากผักตบชวา ราคาประมาณ 400 ถึง 500 บาท แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์นะคะ แล้วก็แล้วแต่ดีไซน์ เพราะว่าเขามีหลายหลายรูปทรงหลายดีไซน์ แต่เราว่าไซส์ประมาณนี้น่ารักดี นี่ก็เปิดใช้งานได้จริงนะคะ ข้างในก็จะมีผ้าอยู่ แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ใส่ แล้วก็เป็นช่องใหญ่ ช่องใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ นี่ ทางก้นกระเป๋านะคะ ความน่ารักของเขาก็คือมีแบบเนี่ย เป็นแบบไม้ทำมาจากไม้ เป็นเหมือนลูกปัดไม้ สีครีมครีมขาวๆ น่ารักค่ะ มาต่อที่ใบสุดท้ายค่ะ ใบนี้ค่ะ เป็นใบเล็กที่สุด มีราคาติดอยู่ด้วย ยังไม่ได้ใช้ เทียบดูก่อน ขนาดเล็กเล็กกว่าใบนี้อีกนะคะ อันเนี้ยใบใหญ่กว่า สรุปอันเนี้ยคือใบที่เล็กที่สุด คือ อันเนี้ย ก็ได้มาเป็นของขวัญวันเกิดอีกแล้วค่ะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ ขอบคุณคนพิเศษด้วยนะคะที่ให้มาขอบคุณนะคะ น่ารักมากคืออันนี้เป็นของ Coach นะคะ เป็นรุ่นอะไรวะ รุ่น CA 721นะ ลองไปหาดูกันได้นะคะ เป็นคือรุ่นเนี้ยมีหลายสีนะคะ มีแบบเป็นสีพื้นๆด้วยนะคะ แบบสีแดงถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็มีสีอันนี้สีครีม สายสีม่วงม่วงพาสเทล แล้วก็จะมีแบบนี้น้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นสายสีแดงมั้งคะ ค่ะ ประมาณนั้นเนี่ยใหม่จริง ใหม่ล่าสุด มันมีซิปข้างหน้าให้ อ่ะ แล้วก็ข้างในใช่ไหมคะ เปิดออกมาปั๊บ มีอะไรบ้างอ่ะมีโลโก้ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดใส่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ เป็นช่องแบบนี้นะคะ ใส่ของแบบกรุบกริบอะไรอย่างนี้ เบามาก อยากจะบอกว่าแบบมันเบามาก เป็นแบบน่ารักของแขน คือใบเล็ก ใบเล็กนะ ดูเหมือนจะใบใหญ่ใช่ปะแต่ถ้ามาดูจริงๆอะใบอะนิดเดียว ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ 298 เหรียญ อ่ะ กระเป๋าถอดสายได้นะคะ ถอดได้ อ่ะ ถ้าเกิดไม่อยากใช้สาย คือทุกอันนะของเราอ่ะจะถอดได้หมดเลย นี่ก็จะเหลือแค่นี้ อยากให้เห็นว่า ว่ามันเล็กนะ จริงๆมันเล็กมากเลย คลิปกระเป๋าของเราก็ประมาณนี้นะคะ จริงๆอ่ะมีกระเป๋าเป้อีกนะ แต่ว่าไม่ได้หยิบมาให้ดูกัน แล้วก็มีพวกกระเป๋าผ้าอีกถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าเป็นคลิปที่สั้นๆละกันค่ะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง CHIM Channel ด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ